สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางครับ ไปเป็นทางขึ้นเขา มีทางโค้งมากครับผม เราเดินทางไปที่หาดป่าตอง หรือที่ป่าตองบีช Hello everybody, we are at หาดป่าตอง or ป่าตอง Beach, Phuket Province. นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
Patong Beach. Patong refers to the beach and town on Phuket's west coast. It is the main tourist resort on the island of Phuket and is the center of Phuket's nightlife and shopping. The beach became popular with Western tourists, especially Europeans, in the late 1980s. It has numerous hotels and the area has expanded into a tourist place.
เตียงนอนและเต็นท์นอนริมชายหาดที่ป่าตองครับ เป็นสัญลักษณ์กลายเป็นเอกลักษณ์ไปเลยครับ เพื่อนชาวต่างชาติถามเลยว่าถ้าถ่ายรูปที่ป่าตองมาไม่เห็นที่นอนนี่ไม่ใช่ป่าตองครับ
Patong Beach is known for its nightlife and 2,850 meter, 1.77 mile beach that runs the entire length of Patong's west side. Nightlife is centered into main areas, Bangla Road and the Paradise Complex.
ป่าตองบีชหรือหาดป่าตองเป็นสถานที่ที่สวยงามครับ มีชายหาดที่ทอดยาวครับ น้ำใสเนื่องจากอยู่บนเกาะภูเก็ต ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย รวมทั้ง shopping center ครับ ร้านอาหารก็อร่อยครับ มีมากมาย โรงแรมสถานที่ท่องเที่ยว รวมทั้งสถานบันเทิง
Welcome to Patong Beach, Phuket's longest beach.
Welcome to ป่าตอง Beach มาเที่ยวที่หาดป่าตองครับ เป็นหาดที่มีความยาวมากที่สุดในภูเก็ตครับ และสวยงามมาก I hope you enjoy. ขอบคุณมากครับที่ช่วยรับชมคลิปวิดีโอจนจบ Thank you for watching the video clip.